ถามพี่ผู้ชายทุกคนเลยค่ะว่าในเนี้ยมีผู้หญิงคนไหนที่ชอบที่สุดอะไรเงี้ยเห็นแล้วแบบชอบอะไรเงี้ยถ้าตอนแรกเลยที่เห็นจะมีสองคนครับคือมีพี่เนมกับทองกราวพี่เนมนี่เป็นนักบินปะใช่ทำไมรู้อ่ะคุณมารู้แด้ไงว่าเราเป็นนักบินเขาผมเป็นแอรซีคุณนณ่ะแ้งแต่หน้าประตูแล้วแบนเนียวอ่ะมัน่ารักน้องเขาน่ารัก อุ้ยช็อตนั้นคือหนูแบบคืนนะหนูเอาจริงๆหนูคืนนะถ้าคิดว่าแซบหรอนี่คิดว่าพี่วีแซบกว่าถ้าเกิดเขาโฟกัสที่แดนเนียลจริจงๆโอกาสแบบนี้จะไม่เกิดขึ้นแน่ๆน้อยใจแหละไม่ได้น้อยใจในตัวน้องแต่ผิดหวังในความสัมพันธ์ของเราพี่วีพี่วีรักพี่วีรักพี่วีพี่วีว่าเพราะมึงเกลียดกูนักใช่ไหมเดี๋ยวกูจะทำให้มึงรักกูสุดหัวใจเลยไอ้เตา้าไอ้เตา้าเคี้ยวชอบเพิ่งหาได้หมดเลยไม่ได้อย่างเดียว กูไปทำสันดานไม่ดีอะไรใส่หรอแต่เดี๋ยวพรุ่งนี้จะเป็นคนดีแล้วเดี๋ยวมึงจะขาดใจตายนะเวย้ยแต่การที่เราจะเป็นคนดีได้เนี่ย<ว>เราต้องบอกให้คนอื่นเป็นคนที่ยงก่อนจริงๆชอบกูแหละแต่เหมือนกัดกัดสร้างซีนเพื่อให้รู้จักกันเกิดมามั่นหน้าเลยเหมือนคนหิวลูกปืนหิวมีดตลอดเวลาะลร <c oughs> เดี๋ยวเ,เกียดกูมากมากลเดี๋ยวได้กูขึ้นมามึงรู้เรื่องเราต้องเอาเม็ดมั่นใส่ปากไว้แล้วไม่ต้องพูดอะไรทั้งนั้นเป็นกูกูเลิกพูดแล้ว ตอนจบกูจะขี่งทิ้งแล้วกูจะทำทางเงี้ยกูชูถ้วยไงพอฟังจบแล้วก็อยากจะชูเหมือนกันนะชูนิ้วการู้สึกไม่ค่อยถูกชะตากับใบเตยวางตัวแบบแปลกๆแยบบูดูแบบลุกผู้ชายสะจินเราเข้าหาผู้ชายมันมันผิดหรอเราแค่แบบอยากรู้จกักทำไมต้องมาเกลียดด้วย เคยมีแขวนพี่บ้างปะพี่อยากรู้จริงๆแบบที่นั่งอยู่ด้วยกันโอ้ยหนูไม่แขวะอะไรพี่หรอกพี่ร้อนตัวเองหรือเปล่าอ่นไส้อ่ะเห็นยากเลยไม่ได้ไม่ชอบแต่ลำคาญนะแค่ออกตั้งใจครับอย่างที่บอกไว้ตั้งแต่ต้นอยู่แล้วว่าเพิ่มเขาสักพักหนึ่งแล้วอะไรเงี้ยก่อนหน,น้านี้ก็มีอะไรอยากจะทําใหก้ก็จะพยายามทําให้หมดทุกอย่างผมมีผู้หญิงคนนึงที่ผมรู้สึกว่าในช่วงวันถึง2วันเนี้ยเขากําลังเหมือนสูญเสียความสุขไป แล้วก็อยากให้ดอกไม้ช่อเนี้ยมันดึงเขากลับมาพี่ให้น้องครับถ้าแบบเซฟหนูเพราะความสงสารอะไรเงี้ยให้ให้หนูออกตั้งแต่แรกเลยดีกว่าเอง